สวัสดีค่ะ สุขภาพดีสร้างได้กับเนสัตตะนะคะ สำหรับในคลิปนี้นะคะ อยากจะชวนทุกคนเนาะมาเป็นหมอดูแลสุขภาพตัวเอง ซึ่งหัวข้อในวันนี้จะคุยเกี่ยวกับเรื่องของไขมันที่ช่วยในการรักษาโรคนะคะ ไขมันที่ช่วยในการรักษาโรคก็คือโอเมก้าสามค่ะ วันนี้เราจะไปเรียนรู้กันนะว่าโอเมก้าสามเนี่ยคืออะไร และเราจะกินจากที่ไหนนะคะ รวมถึงถ้าเราขาดโอเมก้าสามแล้วเนี่ยเราจะเป็นโรคอะไรหรือว่าเราจะมีอาการอย่างอะไรบ้าง ไปติดตามในคลิปนี้เลยนะคะ โอเมก้าสามเนี่ยนะคะเป็นไขมันที่ถามว่าจำเป็นกับร่างกายไหม ในยุคปัจจุบันเนี้ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้เรื่องนี้บางทีเรากินไม่ถูกต้อง มันก็จะเป็นที่มาของการเจ็บป่วยนะคะเพื่อนๆ โอเมก้าสามเนี่ยเป็นไขมันชนิดดีนะ แบบจำง่ายๆเนาะ เป็นไขมันชนิดที่เป็นไขมันไม่อิ่มตัว แต่เป็นไขมันชนิดดี ชนิดดีก็คือช่วยในเรื่องของการล้างหลอดเลือดเนาะ ช่วยของการทำให้เซลล์เนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้น ลดการอักเสบของเซลล์ โดยปกติเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะ จะมีประมาณ หกสิบ ล้านล้านเซลล์เนาะ ทุกๆเซลล์เนี่ยนะคะ จำเป็นที่จะต้องอาศัยไขมันที่ดีนะ ก็คือโอเมก้าสามนะคะ เวลาที่ร่างกายเนี่ยมีสมดุลของโอเมก้าสามและโอเมก้าอีกตัวหนึ่ง เพื่อนๆต้องรู้จักอีกตัวหนึ่งเนาะ โอเมก้าสามและโอเมก้าหก ถ้ามีสัดส่วนที่สมดุลกันเนี่ย ร่างกายก็จะเกิดสภาวะที่สมดุล คำว่าสมดุลคือเราก็จะไม่ไม่เป็นโรคนั่นโรคนี่เนาะ เราจะไม่มีอาการรู้สึกว่าผิวแห้งเกินไป มึนหัวปวดหัว รู้สึกเหน็บชาง่าย รู้สึกปวดข้อ รู้สึกปวดอักเสบ รู้สึกสมองไม่ไบรท์ลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีโอเมก้าหกและโอเมก้าสามที่พอดีและสมดุลกัน ซึ่งสัดส่วนในการที่จะมีโอเมก้าสามและโอเมก้าหกเนี่ยก็คือสัดส่วนหนึ่งต่อสอง แต่ก่อนอื่นเรามารู้จักโอเมก้าสามให้ชัดเจนก่อนนะคะ โอเมก้าสามเนี่ยคือไขมันไม่อิ่มตัวชนิดที่จำง่ายๆก็คือเป็นไขมันที่ดี เป็นไขมันที่ช่วยกระบวนการของเซลล์ให้ลดการอักเสบ ส่งเสริมสนับสนุนให้กระบวนการในการที่เซลล์จะทำงานได้ดีมากขึ้น อย่างที่เนคเคยได้อธิบายให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการในการที่เกิดมาเป็นร่างกายเนี่ย มันจะต้องเริ่มมาจากเซลล์ที่เป็นจุดเล็กๆนะคะ แล้วก็รวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน จนกระทั่งกลายเป็นเนื้อเยื่อเนาะ แล้วก็จนกระทั่งกลายเป็นอวัยวะ ซึ่งอวัยวะที่เรียกว่าผนังหลอดเลือด หรือว่าหลอดเลือดแบบนี้นะคะเพื่อนๆ มันก็เกิดมาจากเนื้อเยื่อ จากเนื้อเยื่อก็เกิดมาจากไอเซลล์ตัวเล็กๆๆๆๆเนี่ยค่ะ ซึ่งในทุกๆเซลล์เนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยความยืดหยุ่น และความยืดหยุ่นนั้นเนี่ยก็คือต้องอาศัยสารที่เรียกว่าโอเมก้าสามนะ เพราะถ้าเกิด เซลล์ทุกๆเซลล์ไม่ยืดหยุ่น เวลาเซลล์เขาเดินทางเนี่ยเขาจะบิดตัวเป็นเลขแปดนะคะ แล้วถ้าเกิดเขาไม่ยืดหยุ่นล่ะ มันก็เกิดการอักเสบ เกิดการบาดเจ็บ ลักษณะแบบนี้นะคะ ซึ่งพออักเสบพอบาดเจ็บในการสะท้อนให้เห็นเนาะในผนังหลอดเลือดเนี่ยมันก็จะเกิดการหนาตัวแข็งตัว พอหลอดเลือดหนาตัวแข็งตัว มันก็ทำให้เราเกิดการเป็นโรค โรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดสมอง โรคเกี่ยวกับหัวใจ ลักษณะแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นโอเมก้าสามเนี่ยจึงมีบทบาทที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง และโดยเฉพาะในงานวิจัยเนี่ยนะคะที่เขาได้รับรางวัลของเขาอะนะคะ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นการเคลมของต่างประเทศเขานะคะว่าในเรื่องของโอเมก้าสามเนี่ยสามารถที่จะมีผลลัพธ์ในระดับการรักษาโรคได้เลยนะ หมายถึงว่ารักษาเกี่ยวกับโรคของหลอดเลือด ช่วยทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีการยืดหยุ่น มีการขยายตัวในคนที่เป็นความดัน คนที่เป็นเกี่ยวกับโรคสมองเนาะ รวมถึงคนที่เป็นเกี่ยวกับโรคสโตรกหรือที่มีอาการของหัวใจลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วโอเมก้าสามเนี่ยมีแหล่งที่มาจากที่ไหนบ้าง ในต่างประเทศเนี่ยเขามีงานวิจัยเรื่องพวกนี้เยอะมาก โอเมก้าสามเอาจริงๆที่มีเยอะที่สุดก็คือในปลาเนาะ และโดยเฉพาะในปลาทะเลน้ำลึกๆนะคะ หรือว่าในสาหร่ายที่อยู่ในที่ลึกๆ เพราะอะไร เพราะว่าในปลาทะเลน้ำลึกเนี่ย ยิ่งลึกเท่าไหร่นะคะ ในตัวปลาเขาจำเป็นที่จะต้องสร้างไขมันขึ้นมาเพื่อให้เขาอยู่ได้ เพราะลึกแล้วมันหนาวเนาะ มันหนาวก็ทำให้ปลาเนี่ยจำเป็นจะต้องทำตัวเองให้ให้อยู่ให้ได้ ก็จะต้องสร้างไขมันที่เป็นโอเมก้าสาม หรือว่าไขมันตัวไม่อิ่มตัวเนี่ยสร้างขึ้นมา แล้ววิธีการผลิตของต่างประเทศก็คือต้องไปเอาปลาชนิดที่เป็นทะเลน้ำลึกมานั่นแหละค่ะ แล้วถามว่าปลาทะเลน้ำไม่ลึกเนี่ย มันมีไหม คือเขาไปค้นพบว่าในในปลาทะเลน้ำลึกเนี่ยมีเยอะ มีเยอะมากนะคะ รวมถึงมีความบริสุทธิ์สะอาดกว่าปลาที่มันอยู่ใกล้ๆที่ไม่ใช่น้ำลึกเนาะ เพราะว่าปัจจุบันเราก็ต้องเข้าใจว่ามันก็จะมีสารเคมี สารพิษ โลหะหนักประหลอด อะไรต่ออะไรแบบเนี้ยซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินว่าในปลาของไทยเนี่ยปลาทู กินปลาทูก็จะได้โอเมก้าสามแล้ว หรือปลาสวายเนี่ยมีโอเมก้าสามเยอะมากเลย แต่ประเด็นมันคือแบบถ้าเป็นปลาสวายเนาะ มันมีสัดส่วนของโอเมก้าสามต่อโอเมก้าหกเนี่ย ถ้าเทียบเคียงกันแล้วโอเมก้าหกมันมันเยอะเกินอัตราส่วนเกินสัดส่วนที่ที่ควรจะเป็นนะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่เขาสกัดโอเมก้าสามจากน้ำมันปลานะคะเพื่อนๆมีความจำเป็นจะต้องสกัดแบบชนิดเย็นแล้วสกัดสดๆเนาะ ถ้าสมมุติว่าเอามานึ่ง เอามาทอด เอามาต้มเนี่ย พวกไขมันไม่อิ่มตัวนะคะ โดนความร้อนไม่ได้เลยนะ โดนออกซิเจนก็ไม่ได้เนาะ มันก็จะเกิดการเป็น อ่า เขาเรียกว่า อนุมูลอิสระไปแล้วอะเพราะฉะนั้นข้อจำกัดของโอเมก้าสามก็คือต้องเป็นการสกัดเย็นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่บอกว่าให้เราไปกินปลาทูทอดปลาทูนึ่ง คือมันไม่เหลือโอเมก้าสามไปแล้ว อันนี้คือข้อเท็จจริงนะเนี่ยอยากจะเอาข้อเท็จจริงมาบอกให้เพื่อนๆฟัง ใครจะมีความเห็นไม่ตรงหรือขัดแย้ง ก็ลองไปทดลองกินดูนะว่ามันจะได้ผลไหม ถ้าเรากินแบบนั้นเนาะ สรุปก็คือตัวโอเมก้าสามที่มาจากปลาทะเลน้ำลึกนะ มันก็จะน้ำมันปลาเนี่ยเนาะ มันจะได้ปริมาณโอเมก้าสามที่ทางต่างประเทศเขาได้มีการวิจัยกันแล้ว แต่ทีนี้หลายคนอาจจะบอกว่าคุณเนแล้วถ้าเราไม่ทานเนื้อสัตว์ล่ะ เราไม่กินปลาเราจะไปหาโอเมก้าสามที่ไหน จริงๆแล้วโอเมก้าสามในพืชก็มีนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเราฟังข้อมูลต่างประเทศเนี่ยเขาอาจจะเคลมว่าในน้ำมันปลา มันจะมีสารที่เรียกว่า ดี เอช เอ แล้วก็ อี พี เอ นะคะ ซึ่ง ดี เอช เอ เนี่ยมันมีส่วนช่วยในการบำรุงสมองเนาะ ส่วน อี พี เอ ก็เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการบำรุงผิวพรรณลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ไอตัว อี พี เอ ดี เอช เอ เนี่ยทางงานวิจัยของต่างประเทศเขาก็เคลมว่ามันจะเป็นตัวที่ทำให้เซลล์เนี่ยสามารถที่จะเอาไปใช้ได้ง่ายกว่าถ้าเป็นมาจากพืช ซึ่งอันนี้มันเป็นงานวิจัยเนาะในอย่างที่เนเคยบอกทุกคนว่าเราฟังได้แต่เราอย่าเพิ่งเชื่อนะ เพราะมันต้องทดลองใช้ ซึ่งถ้าเป็นโอเมก้าสามที่จากในพืชนะคะ ในบ้านเราเนี่ยที่โด่งดังมากก็คืองาขี้ม้อนนะ งาขี้ม้อนเนี่ยทางเหนือเนาะที่ปลูกเยอะๆ แล้วอีกอันนึงก็คืออพวกวอลนัท flaxseed เมล็ดเชียลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะมีตัว โอเมก้าสามเยอะ แต่ประเด็นก็คือในการกินเนี่ยนะคะ มันจะต้องกินแบบถ้าเป็นเมล็ดเซียหรือ flaxseed เนี่ยจะต้องเอามาตำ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 เพื่อจะเอากินข้างในเหมือนเรากินงาเนาะ จะต้องตำให้มันละเอียดก่อนแล้วก็กินเนื้อข้างในมันลักษณะแบบนี้นะ ส่วนไอ้งาขี้ม้อนก็เช่นเดียวกันค่ะ แล้วอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยจะบอกให้อีกประเด็นหนึ่งก็คือเวลาที่ที่เรากินปกติเนี่ยไม่ได้เป็นระดับรักษานะ เราก็สามารถจะไปซื้ออ่าเมล็ดเซียเมล็ด flaxseed หรือว่างาขี้ม่อนเนี่ยก็คือเอามาตำกินทุกวันเลย แต่ว่าอย่าไปโดนความร้อนนะคะ เพราะว่าพวกนี้โดนความร้อนไม่ได้เขาเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเนาะ ถ้าเขาโดนความร้อนมันก็หรือว่าโดนอากาศโดนอะไรแบบนี้มันจะกลายเป็นอนุมูลอิสระ ซึ่งเรากินแล้วมันก็จะไม่ได้ในส่วนของโอเมก้าสาม เพราะฉะนั้นเวลาเรากินเนี่ยเราก็ต้องกินให้ให้มีความรู้ด้วยนะ สรุปก็คือถ้าเราอยากได้โอเมก้าสามนะจากพืช ก็คือไปเอาไอ้พวกงาขี้ม้อน flaxseed วอลนัทเมล็ดเซียนี่แหละมาตำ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 จะทำเป็นน้ำพริกหรือจะกินปกติแต่อย่าไปโดนความร้อน อันนี้ในระดับที่เรากินทุกวันทุกวันทุกวัน โดยที่เราไม่ได้เป็นโรคไม่ได้เป็นปัญหาอะไรกับสุขภาพนะคะ แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเรามี ปัญหาเรื่องสุขภาพล่ะ คนที่มีอาการขาดโอเมก้าสาม ซึ่งในโอเมก้าสามเนี่ยจริงๆอย่างที่บอกมันมีประโยชน์กับกับเยื่อหุ้มเซลล์มากเลยนะคะ เพราะว่าในร่างกายเซลล์กว่า หกสิบ ล้านล้านเซลล์เนี่ยเขาจำเป็นจะต้องอาศัยโอเมก้าสามในการที่จะ สร้างกระบวนการในการสร้างฮอร์โมนเนาะในเยื่อหุ้มสมอง เยื่อหุ้มเซลล์ ในการกระบวนการจัดการหรือว่าการทำงานของเซลล์เนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยโอเมก้าสามเพื่ออะไร เพื่อจะไปลดบทบาทการอักเสบที่เกิดจากโอเมก้าหกค่ะ อ่าทีนี้เรามาคุยกันว่าแล้วโอเมก้าหกเนี่ยมันคืออะไร คือในปัจจุบันเนี้ยนะคะ รูปแบบชีวิตของเราเนี่ยเจอโอเมก้าหกเยอะเนาะ โอเมก้าหกเนี่ยมันเป็นตัวที่ตรงข้ามกับโอเมก้าสาม โอเมก้าหกเขาเป็นไขมันที่ ไปสร้างการอุดตันให้กับหลอดเลือด ถ้ามันมีมากเกินไปนะคะ โอเมก้าหกได้มาจากน้ำมันที่เราทอดที่เรากิน น้ำมันผัดน้ำมันทอด รวมถึงพวกธัญพืชอื่นๆด้วยนะคะเพื่อนๆ หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวตรงที่ว่า สมมุติว่าเรากินอะไรเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้นะว่าสัดส่วน โอเมก้าสามต่อโอเมก้าหกเนี่ยมันเท่าไหร่ แต่อย่างที่เนี้ยจะบอกแบบเอาง่ายๆนะคะว่าคือการที่เรากินโอเมก้า หกไปมากๆเนี่ยแล้วโอเมก้าสามมันน้อยเราจะมีอาการแบบนี้ คนที่มีอาการหลอดเลือดแข็งตัวเนาะเป็นความดันแบบเนี้ยเป็นเบาหวาน คนที่มีอาการอักเสบของร่างกายนะ รวมถึงคนที่เป็นมะเร็งเนาะแล้วก็คนที่เป็นโรคเรื้อรังนะ อันเนี้ยแน่นอนเลยค่ะว่าจำเป็นจะต้องเพิ่มไขมันที่ดีก็คือโอเมก้าสามนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่ยังไม่ได้เป็นโรคก็ไม่ได้แปลว่าจะมีโอเมก้าสามครบนะ เราสังเกตร่างกายว่าร่างกายเราอาจจะขาดโอเมก้าสามก็ได้จากอะไร จากการที่เรามีสมองไม่แจ่มใสเนาะ อารมณ์หงุดหงิดง่าย ปวดตามข้อมือข้อไม้ลักษณะเนี้ยหรือเหน็บชา เป็นอะไรนิดอะไรหน่อยก็เกิดอาการเหน็บชา ไม่สดชื่น ไม่แจ่มใสนะคะ ลักษณะแบบนี้เราอาจจะขาดโอเมก้าสามนะ เหตุผลที่เราขาดโอเมก้าสามเพราะอะไร การที่ร่างกายเนี่ยกินโอเมก้าหกเข้ามาเยอะเกินไป มันก็ส่งผลให้ขาดการสมดุลนะคะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไม่ได้รับโอเมก้าหกเข้ามาเยอะ เพราะโอเมก้าหกเนี่ยมันสร้างการอักเสบนะ มันทำให้หลอดเลือดแข็งตัว มันเป็นคนละฝั่งกับโอเมก้าสามนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเราทานโอเมก้าหกกันเยอะ มาจากน้ำมันผัดทอด มาจากอาหาร บางทีเป็นอาหารที่เป็นอาหารที่อย่างที่เนบอกไม่ใช่อาหารธรรมชาติเดิมๆเนาะ รวมถึงเวลาที่เรากินถั่วบางชนิดเยอะมากเกินไป คือเราจำเป็นจะต้องมีสัดส่วนที่มันพอเหมาะนะคะ ถ้าสมมุติเรากินกินแต่ผักกินแต่พืชแบบเนี้ย มันไม่ค่อยมีปัญหามากนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรากินอาหารที่เป็นอาหารทอด อาหารแป้ง อาหารไขมันทราน พวกนี้เต็มไปด้วยโอเมก้าหกทั้งนั้นเลยค่ะ นั่นแปลว่าเราเราก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นหลอดเลือดแข็งตัวเนาะ มีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคเรื้อรัง ถ้าอยากจะให้สุขภาพที่ดีอย่างที่ที่เนทำคลิปอาหารพยายามกินผักพืช ในส่วนผักพืชให้เยอะๆ แล้วก็อาหารที่เป็นของทอดอาหารแปรรูปเนี่ย อาหารแปรรูปทุกชนิดเลยนะคะ มีผลทำให้ร่างกายได้รับโอเมก้าหกที่โอเวอร์และเยอะเกินไป มันจึงทำให้เป็นสาเหตุที่เราเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับหัวใจ เกี่ยวกับหลอดเลือด เกี่ยวกับความดันนะ เพราะว่าพวกอาหารแปรรูปเนาะ มันเป็นที่มาของหลอดเลือดแข็งตัว หลอดเลือดหนาตัว รวมถึงหัวใจที่เต้นผิดจังหวะด้วย ก็เกิดจากโอเมก้าหกเนี่ยนะคะ แต่ถ้าหากว่าอยากจะอยากจะลดบทบาทของโรคเนี่ยก็ต้องไปงดอาหารก่อนนะ พร้อมกับมาเพิ่มตัวโอเมก้าสาม แล้วทีนี้เราจะไปกินโอเมก้าสามได้จากที่ไหนในระดับรักษาโรค คือในระในระดับรักษาโรคเนี่ยจำเป็นจะต้องทานให้เยอะกว่าเป็นปกตินะคะเพื่อนๆ หรือถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีตั้งข้อสังเกตแบบนี้ก็ได้ ถ้าเราไปซื้อเมล็ด flaxseed เมล็ดเมล็ดเซีย หรือว่าจะเป็นงาขี้ม้อน เอามากินแล้วรู้สึกว่าดีขึ้น อันนั้นก็ใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนไม่มีอย่างที่เนพูดมาจะไปหาซื้อที่ไหนตำก็มันลำบาก มีแบบเป็นขายแบบเป็นแคปซูลหรือเปล่า มันจะมีวิธีการเลือกไอตัวโอเมก้าสามยังไง ซึ่งโอเมก้าสามอย่างที่เนบอกเนาะ มันมีอยู่ใน น้ำมันปลา ไม่ใช่น้ำมันตับปลานะ น้ำมันปลานะคะ วิธีการเลือกเนี่ย เนจะแนะนำแบบนี้นะคะ การเลือกน้ำมันปลาเนี่ยที่ดีนะ หรือว่าอาหารเสริมทุกชนิดนะคะเพื่อนๆ ต้องดูที่ฉลากนะคะ ถ้าเป็นในส่วนของน้ำมันปลาเราอยากได้โอเมก้าสามนะคะ เราก็ต้องดูที่ฉลาก อันนี้เนจะยกตัวอย่างให้ดูยี่ห้อ ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้เนี่ยสังเกตไหมเขาจะระบุว่ามี อี พี เอ ดี เอช เอ เท่าไหร่ จริงๆแล้วถ้ามี อี พี เอ และ ดี เอช เอ มากเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ เพราะทั้งสองตัวนี้เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของระบบสมอง แล้วก็ระบบของภายในร่างกายของเราเนาะทุกส่วนในอวัยวะในอวัยวะภายในร่างกายของเรา ถ้าเราจะทานน้ำมันปลาให้ได้ประโยชน์เนี่ย ไอตัวอื่นๆเราก็ต้องดูด้วยนะ เพราะว่าตัวอื่นเนี่ยบางทีมันมีตัว อี พี เอ และ ดี เอช เอ น้อยมากเลยนะคะ บางอันเนี่ยตัวแคปซูลใหญ่เริ่มเทิ่มเลยค่ะเพื่อนๆ แต่มี ดี เอช เอ แล้วก็ อี พี เอ น้อยมากเลย วิธีการเพื่อนๆก็ต้องดูว่ามันมีในปริมาณยกตัวอย่างเนาะ ในปริมาณ ห้าร้อยยี่สิบ กรัมเนี่ยมี อี พี เอ ถึง แปดสิบ มิลลิกรัม แล้วก็ ดี เอช เอ ถึง หกสิบ มิลลิกรัมแบบเนี้ย แปลว่าเยอะนะคะ เยอะ อันเนี้ยดีมากเลยค่ะ แล้วข้อสำคัญก็คือไม่มีวัตถุกันเสีย ไม่แต่งกลิ่น ไม่เจือสี ถ้าสมมุติว่าเวลาที่เราเลือกอาหารเสริมหรือสารสกัดนะคะ เน้นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน คือเน้นความ คือเราเน้นสารอาหารที่เราต้องการจริงๆเนาะแล้วเราก็ไปดูว่าเขา ใส่วัตถุกันเสียกันชื้นแต่งกลิ่นแต่งสีไหมอันนี้คือความฉลาดในการเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าสารสกัดนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งที่เนจะเอามาให้ดูก็คืออันเมื่อสักครู่นี้เป็นสกัดมาจาก ปลาทะเลน้ำลึก นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นจากพืชนะคะจากพืช จากพืชซึ่งตัวนี้ก็ เดี๋ยวนี้จะให้ดูนะตัวนี้นะคะ เป็นสกัดมาจากพืชก็คือในหนึ่ง softgel เนี่ย หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะอันนี้เขามีสารเยอะแยะเต็มไปหมดแต่ถ้ามีเยอะแยะเต็มไปหมดเราก็ต้องวิเคราะห์ด้วยว่าเออไอสารที่เยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยมันเป็นน้ำมันที่ดีหรือเปล่ามันก็จะมีอ่าน้ำมัน เมล็ดองุ่นน้ำมันมะกอก evening primrose ถั่วดาวอินคาน้ำมันเมล็ดแฟลก น้ำมันมะพร้าวอะโวคาโดรำข้าวงาขี้ม่อน แต่อันนี้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ระบุว่ามันมี อี พี เอ ดี เอส เอ เท่าไหร่ซึ่งของ อันนี้น่าจะเป็นคนไทยผลิตนะคะคือในของต่างคือในอันนี้คนไทยผลิตเพื่อนนี้จะบอกแบบนี้นะ ต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีข้อดีอยู่คือเวลาเขาวิจัยอะไรออกมานะคะเขาจะมีความชัดเจนเนาะในส่วนของการผลิตก็เช่นเดียวกันเขาจะมีการผลิตแบบสกัดเย็นค่ะแล้วก็มีสัดส่วนที่แน่นอนแต่ว่าจุดด้อยของคนไทยเราเนี่ยนะคะบางทีเราไม่สามารถจะเคลมว่า อี พี เอ เท่าไหร่ ดี เอส เอ เท่าไหร่แต่หน้าที่ของการเป็นผู้บริโภคเนี่ยในว่าเราต้องเป็นผู้ที่ทดลองพิสูจน์แล้วก็ใช้ถ้าถามว่าไอ้ตัวที่มันมาจากพืชเนี่ยมันดีไหมดีมากเลยค่ะแต่จะให้ความรู้แบบนี้อีกนะว่าการที่ไอ้พวกไขมันไม่อิ่มตัวนะคะจากงาขี้ม่อนหรือจาก flaxseed ที่เมื่อสักครู่ได้เห็นเนาะจำเป็นมากเลยที่จะต้องระมัดระวังเรื่องของการโดนอากาศแล้วก็โดนความร้อนซึ่งในบ้านเราใครเคยทานแบบนี้นะอันนี้ก็คือน้ำมันสกัดจากน้ำมันงาขี้ม้อนนะคะอันนี้เนี่ยไม่ได้มาโจมตีใครนะจริงๆแล้วงาขี้ม้อนเนี่ยถ้าอย่างที่บอกเนาะว่าเขาเป็นน้ำมันไม่อิ่มตัวเวลาเขาโดนอากาศพอเปิดโดนอากาศปุ๊บหรือแม้แต่โดนแสงพวกนี้มันก็จะ ประสิทธิภาพมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะตอนนี้ถ้าสมมุติว่าอันนี้ทำเป็นรูปแบบเจลนะคะเพื่อนๆเป็น softgel แล้วสังเกตไหมเวลาที่เขาทำเขาจะทำเป็นสีชาๆแบบนี้เนาะแล้วเป็น softgel เนี่ยมันจะเป็นสีแบบอย่างนี้ แล้วมันจะไม่โดนอากาศเข้าลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งยี่ห้อนี้ก็เช่นเดียวกัน ยี่ห้อนี้ก็ทำเป็นแบบ softgel เหมือนกันนะคะแต่ทีนี้เราในฐานะผู้บริโภคเนี่ย วิธีที่ดีที่สุดเพื่อนๆเนี่ยจะบอกแบบนี้ วิธีที่ดีที่สุดก็คือเราจะประหยัดก็คือเราต้องงดกินโอเมก้าหกเนาะ งดกินอาหารแปรรูป งดกินอาหารสารพิษ เพื่อไม่ไม่ต้องเกิดโรคอะค่ะ เพราะว่าพอมันเกิดโรคแล้วเนี่ยเราก็สิ้นเปลือง แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยงดไม่ได้แล้วมันเป็นแล้ว แล้วจะมาเลือกโอเมก้าสาม อยากจะกินไขมันที่ดีจากโอเมก้าสาม ถ้าเนจะแนะนำ ตัวเน ที่ถ้าจะแนะนำก็คือแนะนำอย่างที่บอกก็คือพยายามหาที่มันเป็นสกัดเย็นบริสุทธิ์สูงสุด ไม่มีเคมีไม่มีเจือปนเนาะ ถ้าจากน้ำมันปลาถ้าใครทานยังทานปลาได้นะคะ ก็มันก็จะมียี่ห้อที่ได้แนะนำไป นั่นแหละดูตามนั้น ส่วนถ้าสมมุติว่าเป็นแบบเป็นแบบที่มาจากพืช ก็อย่างที่เห็นก็คือใช้แบบเป็นซอฟต์เจล ส่วนในในที่เป็นงาขี้ม้อน ซึ่งจริงแล้วงาขี้ม้อนเนี่ยมันมีโอเมก้าสามเยอะมากเลย เพียงแต่ว่าเราไม่ได้หาซื้อได้ทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของผู้บริโภค อันไหนที่สะดวกกับเพื่อนๆ ก็ก็ลองดูนะคะ นี่ก็มาแนะนำเฉยๆนะว่าถ้าเราจำเป็นต้องใช้เราก็เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเรา แล้วก็เอาสิ่งที่มันมัน มันเหมาะกับตัวเราอะเนาะ ก็สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ การจะเป็นหมอดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ยเพื่อนๆจำเป็นจะต้องมีความรู้นะ ว่าอาหารแบบไหนที่มันก่อโรคเนาะ การกินถ้ามันกินฝั่งไหนเยอะมากเกินไป มันก็จะเกิดผลกระทบ แล้วก็ผลเสียกับร่างกายนะคะ ไขมันเนี่ยมันมีทั้งไขมันที่ดี และไขมันที่มันไม่ใช่ว่าไม่ดีค่ะ แต่เพียงแต่เราเนี่ยกินมันมากเกิน และมันเสียสมดุลเนาะ การกินอะไรก็ตามมันต้องกินให้เกิดภาวะที่เกิดการสมดุลกันนะคะ เมื่อร่างกายเสียสมดุลน่ะเราก็จะไม่สบายตัวแล้วเราก็จะเจ็บป่วยง่าย วิธีการที่ดีที่สุดก็คือกินน้อยๆ แต่กินของที่เป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เนะ และถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์ไปให้กับคนอื่นๆด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพที่ดีกันนะคะ สุขภาพที่แข็งแรง หมอที่ดีที่สุดก็คือตัวเราเองค่ะ สวัสดีค่ะ มาสวีทวิดวิวกันนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้เราสองคนก็มาเที่ยวบรรยากาศทะเล ซึ่งเน้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเด็กทะเลนะคะ ไม่ใช่เด็กที่ไหน เป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองเองค่ะ
ใช่ถ้าไม่บอกไม่รู้นี่โอ้เนี่ยเป็นคนทะเลเหรอ
จ้ะ
ทะเลอะไร
เอ่อทะเล อะไรดีอะ
อันนี้เขาเรียกหาดอะไรเนี่ย
หาดอ่า หาดหาดเจ้าหลาวจ้ะ
เออทำไมคนเยอะเหลือเกินในวันนี้เป็นเพราะอะไร
น่าจะเป็นวันนี้มันอาทิตย์นะคะแล้วมันเริ่มจะแบบสถานการณ์มันเริ่มจะน่าดีขึ้นแล้วเนาะ
ปลดล็อกใช่ไหมล่ะ
ก็คน อ่าน่าจะปลดล็อก
เออปลดล็อกนะ
คนก็จะเริ่มเยอะ เมื่อก่อนนี้ก็เดินขายขนมจากอยู่แถวเนี้ยค่ะเพื่อนๆ เมื่อก่อนนั้นเป็น
แสดงแสดงว่าเป็นเด็กยากจนสิ
อ่าใช่เมื่อก่อนนี้
ยากจนข้นแค้นเนี่ย
ยากจนข้นแค้นใช่
โอ้โหน่าสงสาร
เมื่อก่อนแบบว่าไม่ ไม่มีตังค์เวลาอยากกินอะไรก็ไม่มีก็ต้องมาเดินขายของแต่ตอนนี้มีตังค์ก็กินอะไรไม่ได้ <laughs> น่าสงสารทั้งสองแบบเลย <laughs> กินอะไรซื้ออะไรกินไม่ได้ต้องทำกินเองนะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะเพื่อนๆ อากาศดีๆเดี๋ยวไปดูไปเดินทะเลทรายกันดีกว่า เอ่อพอตากแดดได้สายลมแสงแดดแล้วก็เอาเท้าไปย่ำทรายนะ นี่เลย เป็นไงสนุกไหมลูก สนุกมากแค่ไหนครับ
ก็อาหารอร่อยดี
เหรอลูก ปกติเขาไม่มานะคะเนี่ยนี่วันนี้ชวนมา
ครับ
เดี๋ยวดูซิ